ทำไมช่วงทานยาต้านเศร้าถึงไม่ควรดื่มแอลกอฮอล์นะครับ ใครตรงกับเหตุผลไหนก็ลองคอมเมนต์บอกกันได้นะ ข้อแรกนะครับคือคออ่อนนะฮะคือคนไข้คนหนึ่งเล่าว่าบางทีกินเหล้าได้เป็นลังเลยนะฮะแต่ปรากฏว่าช่วงทานยาต้านเศร้าเนี่ยกินแค่3ขวดเนี่ยภาพตัดแล้วนะครับอย่างที่2นะครับตัวแอลกอฮอล์เนี่ยมีฤทธิ์เป็น กดประสาทเรานะครับบางทีการกินแอลกอฮอล์เองเนี่ยทำให้โรคซึมเศร้ากำเริบเลยก็ได้นะเพราะว่ามันกดประสาททำให้อารมณ์มันเศร้าขึ้นมานะครับ อย่างที่3นะครับกินยาต้านเศร้าบางกลุ่มนะฮะคู่กับแอลกอฮอล์เนี่ยทำให้มีปัญหาง่วงซึมได้เยอะนะครับยากลุ่ม SSRI SNRI TCA นะพวก sertraline fluoxetine amitriptyline nortriptyline เนี่ยนะฮะแล้วก็ยา bupropion หรือ Wellbutrin เนี่ยนะฮะ ถ้ากินคู่แอลกอฮอล์เนี่ยมันเพิ่มความเสี่ยงในการชักเกร็งได้ด้วยนะครับอย่างที่4นะฮะคือเราไม่รู้ว่าแบบเวลากินแอลกอฮอล์เข้าไปแล้วเนี่ย ร่างกายแต่ละคนนะมีการกำจัดยาต้านเศร้าที่ไม่เหมือนกันนะบางคนกินแอลกอฮอล์คู่กับยาต้านเศร้าเนี่ยทำให้ระดับของยาต้านเศร้าเนี่ยมันสวิง นะครับพอระดับยามันสวิงนะฮะก็มีผลกับเรื่องของผลการรักษาได้ อย่างที่5นะครับบางคนเนี่ยใช้แอลกอฮอล์เนี่ยเป็นเหมือนการ self-medicate หรือการจัดการอารมณ์ลบของตัวเองนะความคิดโทษตัวเองรู้สึกไร้ค่า เศร้ากังวลก็กินแอลกอฮอล์กดความรู้สึกไปนะครับพอทำแบบนี้ปั๊บนะฮะทำให้คุณมีโอกาสติดแอลกอฮอล์ในอนาคตเกิดเป็น alcoholism อีกมีปัญหาตามมาอีกนะครับสุดท้ายอย่างที่6เนี่ยแอลกอฮอล์เนี่ยมันรบกวนคุณภาพของการนอนหลับ พอมันรบคุณภาพการนอนไม่ดีเนี่ยก็ทำให้ตัวโรคจิตเวชแย่ลงได้ นะครับอันนี้ก็เป็น6เหตุผลนะฮะว่าทำไมแอลกอฮอล์เนี่ย เวลากินยาต้านเศร้าไม่ควรดื่มแอลกอฮอล์ นะฮะ